ปวดกล้ามขาขึ้นมาทันที
ต่อเรื่องครับ ข้าลงมันกางเกงตัวนี้ได้ถุง
สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม 2565 เวลา 6 โมงเช้า เราอยู่กันที่บ้านพักนายอำเภอนาบอน อยู่กับนายอำเภอพี่เบนซ์ครับ ซึ่งทีมงานบางส่วนมาพักค้างคืนกันที่นี่ตั้งแต่เมื่อวาน เพื่อเตรียมไปตะลุยภารกิจนำป้ายยอดเขาเหมน ไปเปลี่ยนด้านบนภูเขาที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,307 เมตร เช้านี้เรานัดรวมพลกันที่ตลาดคลองจัง มาเติมพลังกันที่นี่ครับ
อยากไปเห็น หมอกที่สวยๆ
อยากไปเห็นท่าศาลาจากเขาเหมน ไปกัน อันนี้ชื่ออะไรครับ
พี่ปูค่ะ
พี่ปู พี่ปูโดนหลอกมาเหรอครับ
โดนบังคับมา
ก็คณะของพวกเราในวันนี้นะครับ ประมาณ 30 คนนะครับ ก็จะขึ้นเขาเหมนนะครับ พาป้าย ยอดเขาเหมนกับป้ายจุดสูงสุด 1,307 เมตรขึ้นไปเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากป้ายเก่าที่อยู่ข้างบนเนี่ย ใช้มานานเป็น10 ปี แล้วก็มันผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ก็นอกจากพาป้ายไปเปลี่ยนแล้วเนี่ยพาทีมสื่อขึ้นไปนะครับสำรวจเส้นทางธรรมชาตินะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเนิน 499 เขาเหมนครับ ติดตามผมกับคณะขึ้นไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมเส้นทางธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ
เรากำลังมุ่งหน้าจากตลาดคลองจังสู่เนิน 499 ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลนาบอน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช ใช้ระยะทางในการเดินทางประมาณ 4 กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาประมาณ 7-10 นาที ก็จะถึงจุดที่เรียกว่าเนิน 499 ซึ่งเป็นจุดรวมพลของคนรักเขา เพื่อขึ้นไปพิชิตยอดเขาเหมนครับ
ฝั่งนี้ฝั่งที่ไม่ค้างนี่ส่วนใหญ่จะขึ้นเป็น10 ครั้งแล้ว แต่ว่าเราก็มีคณะที่ยังไม่เคยขึ้นซึ่งเดียวทำความเข้าใจกันสักนิดก่อน
ลักๆน้ำคนที่นอนนั้นผมว่าน่าจะมีคนละ4 ลิตรอย่างต่ำที่เราต้องใช้ เราต้องถือน้ำที่เรากินในระหว่างเดินทาง และลูกหาบสองฐานนั้นจะช่วยถือน้ำกินเวลาข้าลงข้ากลับนอนบนนู้ ซึ่งทีนี้คนที่ไม่ค้างนะ ก็เหมือนคนเดินปกติก็จะมีทุ่งน้ำปกติก็เราแล้ว แต่ถ้าใครสามารถถือน้ำเพิ่มให้สักคนละขวดนะ คือเราถือทั้งปุ๊บเราก็เก็บให้คนที่ค้างไว้ กลุ่มกับเรา
ผู้ใหญ่ผมก็วันนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวไปติดผมก็อาซาปลาไปเองเลย
โอเค
แล้วก็ความขอบคุณฐานนายอำเภอที่ได้โปรโมททุกสิ่งทุกอย่างให้ความช่วยเหลือมาตลอดและก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ว่าขึ้นกลางๆไม่กลางนะครับผมก็คว้ากว่าขึ้นไปแล้วก็คือ ทิ้งได้แต่รอยเท้านะครับเก็บอย่างนั้นแต่ว่าทิ้งเก็บเนี่ยได้มา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าท่านใช้แล้วมันเก็บกลับมาด้วยนะครับ
นะโมนะมัสสิตวาคาแต่เหล่าเทพนิกรหมู่อมรพรหมินทร์อมรินทราธิราชซึ่งสถิตอยู่ในทิพยวิมานมาศเมืองแมนแดนสวรรค์ชั้นชกามาพจร อีกทางเทพผู้มีมหิซ้อนศักดาเดชซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตจักรวาล
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้ อันประกอบด้วย ทวดเหมน ทวดราม ทวดล้าน เทวารักษ์ ช่วยพิทักษ์รักษา คุ้มครองป้องกัน ข้าพเจ้าและคณะ ซึ่งสำรวจเส้นทางธรรมชาติ เนิน 499 ถึงยอดเขาเหมน เพื่อดำเนินการนำป้ายยอดเขาเหมน และป้ายจุดสูงสุด 1,307 เมตร จากระดับน้ำทะเล ขึ้นไปเปลี่ยน ให้ข้าพเจ้าและคณะ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง ทั้งสิงสาราสัตว์ สัตว์มีพิษ ไข้ป่า ให้คณะร่วมเดินทางปลอดภัยตลอดการเดินทาง นะคะ นะคะ ฮะ
ร่วงเมียก็ตอนนี้เลยวะ
ภารกิจเริ่มขึ้นแล้วครับ ขึ้นเขาเหมนกับนายอำเภอเบนซ์เพื่อทำภารกิจนำป้ายยอดเขาเหมนขึ้นไปเปลี่ยนด้านบน ซึ่งเริ่มเดินจากเนิน 499 ถึงยอดเขาเหมนก็ใช้ระยะทางประมาณ 2,878 เมตรเลยละครับ
มันเหมือนกับมีไอ้น้ำบางๆลอยมากันนะ
ครับ เห็นหมอกแล้วคิดถึงอะไรนะครับนายอำเภอเบนซ์ คิดถึงเบิร์ดธงชัยครับ เพราะว่า
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจ
เมื่อกี้นี่พี่เจอผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าด้วย
ครับ
เจอดาด เขาเตรียมกล้องเลยถ่ายรองเท้านาริน แต่ว่าไม่รู้ช่วงนี้มันมีดอกไหมนะ
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่นพดลศรีคำครับผู้ใหญ่บ้าน คลองจังหมู่ 4 นาบอนนะครับผมตอนนี้เราเดินทางขึ้นมาถึงประมาณ1 กิโลครับจากจุดที่เราเดินทางขึ้นมาเนิน 499 ทีนี้เป็นจุดพักจุดที่1นะครับเขาเรียกว่าน้ำนอน เป็นต้นของกำเนิดของน้ำในยอดเขาเหมนนะครับ เดิมทีชาวบ้านที่ขึ้นมาบนเขาก็จะพักที่นี่มาดื่มน้ำที่นี่มาเติมน้ำที่นี่แล้วก็ยังมีช่องทางนี่ครับช่องทางแคบๆนี่ครับเป็นช่องที่สมัยก่อนเขาขุดหาแร่ ชาวบ้านก็จะมาขุดน้ำจากส่วนนี้ให้ไหลไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะเอาเครื่องดูดฉีดแร่ ฉีดแร่ดีบุกสมัยก่อนครับสมัยก่อนในโซน บ้านคลองจังช้างกลางแถวนี้จะมีหลุมแร่เยอะเขาดูดแร่ดีบุกสมัยก่อน เขาเอาน้ำจากน้ำนอนนี่ครับ ผ่านทางช่องนี้แล้วก็ขุดลงไปข้างล่างเพื่อจะไปสำรวจแร่ว่าตรงจุดไหนบ้างที่จะมีแร่
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าผ่านไปยังจุดลานหิน บรรยากาศค่อนข้างเต็มไปด้วยเมฆหมอกและกระแสลมแรง ณ จุดนี้เราค่อนข้างจะต้องระมัดระวังกันมากๆครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นลานหินที่ลาดชัน ต้องถึงขั้นปีนป่ายกันเลยทีเดียวครับ บางคนกลัวจนขาสั่นกันเลยทีเดียว จะใครที่ไหนล่ะครับ คนนายอำเภอของเรานี่แหละครับ
นี่คือ รองเท้า นารีคางกบใต้นะครับเขาบอกว่ามีเฉพาะที่เขาเหมนนะครับเหลือดอกน้อยนะครับที่ผมขึ้นมาครั้งก่อนประมาณ เดือน ปลายเดือนมีนานะครับ ตอนนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นดงรองเท้า นารีเลยนะครับแล้วก็ มีกล้วยไม้สายเสิร์ชด้วยนะครับสายเสิร์ชนะครับ
บรรยากาศสวยงามเหมือนในนิยาย เหมือนในป่าหิมพานต์ ก็ป่าโบราณนี่แหละครับ
จุดนี้เนี่ยใกล้จะถึงยอดเขาเหมนแล้วนะครับเลยลานหินมาแล้วเกินครึ่งทางแล้ว นอกจาก ตรงนี้นอกจากเป็นป่าโบราณแล้วเนี่ยก็จะเป็น จุดที่มี รองเท้านารีเยอะนะครับคางกบใต้ก็จะอยู่ในบริเวณนี้เหมือนกันนะครับ ห่างกันก็ ป่าโบราณเนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณ100 เมตรนะครับถ้าคิดเป็นระยะทางตรงๆนะครับ รัศมีเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วครับ จุดกางเต็นท์ก่อนจะจับจองพื้นที่กางเต็นท์ผูกเปลต้องไปทำภารกิจสำคัญของเราก่อน นั่นคือการนำป้ายยอดเขาเหมน และป้ายความสูงระดับจากน้ำทะเล 1,307 เมตร ขึ้นไปสู่จุดหมายให้เรียบร้อยเสียก่อนครับ
วันนี้ก็ได้เดี๋ยวปีเบกไปเขากลับไปไกลออกไม่ลุกนี่วะ
ตาลมมาอยู่
แต่แกเดินแข็งแรงนะแกตามล่องปุ๊บมาแบบติดเลยอ่ะ
หนังเหรอ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อริยภเวทิเตปัสนาหุนตุสติติปานิโนพุทธศาสเน
ข้างหลังนู้นก่อนเดี๋ยวน้องพี่ขอถ่ายรูปก่อนไปใช่ไหมไปใช่ไหม จุดที่ว่ากลางก่อน เหมือนดาราเลย
คือสัก ป้ายทั้งสองป้ายนี้นะครับทำจากไม้หลุมพอนะครับเพราะว่าที่สายที่เลือกใช้ไม้หลุมพอเพราะว่า ทนแดดทนฝนนะครับ แล้วก็ ไม้ทั้งสองแผ่นเนี่ยเขาให้มานะครับแล้วก็ผมพาไปจ้างแกะสลักตัว หนังสือนะครับเขาคิดค่าจ้าง 3,000 บาทผมก็ชวนท่านหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอนาบอนแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับลงช่วยคนละ5 บาท 10 บาทนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ถือว่าป้ายทั้งสองป้ายเนี่ยเป็นสมบัติของ ชาวนาบอนเป็นพวกเราเป็นเจ้าของร่วมกัน
เห็นไหม ลมรับเห็นไหม เห็นไหมลมรับเลย
ถึงเวลาจับจองพื้นที่กางเต็นท์ผูกเปลกันแล้วครับ เลือกพื้นที่ที่ใช่กางในจุดทำเลที่ชอบ โดยเลือกรอบๆที่มีพุ่มไม้อยู่รอบข้าง เพื่อกันกระแสลมพัดแรงครับ เมื่อเตรียมที่หลับที่นอนเรียบร้อยแล้ว ก็มาร่วมวงทานข้าวมื้อเย็นกันครับ ร้องรำทำเพลงตามประสาคนขึ้นเขาครับ
ที่พากรเน บ่อนอับ ว่าเย็นเย็นเย็นแต่ละเย็นเย็นเย็นนารายา
ไม่ต้องเดากันเลยครับ ว่าวันนี้ทุกคนเหนื่อยล้ากันแค่ไหน ในการรวบรวมกำลังขึ้นมาพิชิตยอดเขาเหมน ค่ำคืนนี้อาจจะไร้ดาว มองไม่เห็นดวงจันทร์ อย่างน้อยก็มีเมฆหมอก เสมือนเรานอนอยู่บนก้อนเมฆ พร้อมกับเพื่อนๆร่วมทริปกว่า 30 ชีวิต พรุ่งนี้เช้าพบกันครับ รุ่งอรุณเช้าวันที่ 22 เวลา 6:30 น.กับอากาศ 21 องศา และที่ขาดไม่ได้ จิบกาแฟร้อนๆ บนยอดเขาเหมนกับบรรยากาศเย็นๆครับ
คุณหมอสุนิลนะครับมากับทีมงานจากท่าศาลาจากหน้าหมอ เปิดแชมเปญแล้วนะ นี่คือ บรรยากาศช่วงเช้าๆบนยอดเขาเหมนนะครับ ถ้าเห็นผ่านกล้องนะครับจะมีลมแล้วก็มีหมอกมีไอ้น้ำพัดมากับลม เหมือนกับนั่งในห้องแอร์ กำลัง ขึ้นมาอาจจะท้าทายสักนิดแต่ก็ พอได้ขึ้นมาข้างบนจริงๆเนี่ย ความเหนื่อยความล้าจะหายไปเลยครับเพราะว่าบรรยากาศดีนะครับอากาศสดชื่นมากหายใจแล้วเต็มปอดนะครับอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ยอดเขาเหมนครับ เดี๋ยวขากลับนะครับ ก็เตรียมถุงไว้แล้วไว้เก็บขยะที่นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นนะครับ ทิ้งไว้บ้างหรือว่าเขาแอบไว้ก่อน บางทีเนี่ยเขาอาจจะรอเก็บกับขากลับแต่ถ้าเราเจอก่อนเราก็จะเก็บไปก่อน นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆนะครับ ที่กำลังจะขึ้นมาก็ ของที่จะเอาขึ้นมาบนนี้นะครับ ก็ถ้ามาเป็นกลุ่มก็นัดแนะกันให้ดีมาเอามาแต่พอกินพอควรนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นปัญหา เวลาขนกลับ นะครับ แล้วก็พอเหลือไว้เนี่ยมันก็จะ เป็นปัญหาสำหรับ สิ่งแวดล้อมระบบนิเวศโดยภาพรวมนะครับ แล้วเขาถ้าเป็นแบบนี้ทุกๆกลุ่มเขาเหมนก็จะไม่สวย ใครก็ไม่อยากขึ้นมาครับ
ครับในฐานะประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอนาบอนครับ ได้ร่วมภารกิจกับท่านนายอำเภอนาบอนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ในการขึ้นเขาเหมนนะครับก็มีความรู้สึก ภาคภูมิใจและก็ดีใจในเนื่องจากภารกิจที่นำป้ายขึ้นไปไว้บนยอดเขาเหมนได้ประสบความสำเร็จขอบคุณครับ
ถ้า มีโอกาสครั้งถัดไปก็จะขึ้นมาอีกค่ะ
บอกด้วยว่าตั้งใจจะมาจดทะเบียนสมรส
<laughs> ก็คือบรรยากาศดีมากมีหมอกเยอะมากลมก็แรง
ตอนนี้เป็นตำรวจท่องเที่ยวของอำเภอนาบอนค่ะ
นาบอน
ความท้าทายขึ้นมาครั้งแรกกับนายอำเภอ เบนซ์ค่ะ เก่งมากค่ะ
จิรพรชานรงค์นะคะเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลท่าศาลานะคะวันนี้เราได้มีภารกิจนะคะมาร่วมกิจกรรมกับนายอำเภอเบนซ์นะคะนายอำเภอนาบอนอยากเชิญชวนนะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะให้มาขึ้นเขาเหมนเพราะว่าบรรยากาศที่นี่นะคะเป็นบรรยากาศที่ยังอุดมสมบูรณ์นะคะยังมี ดอกไม้ต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นการทดสอบว่าร่างกายของเรายังแข็งแรงหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะมันเป็นกิจกรรมที่เกิดการเผาผลาญได้มากที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อน่องนะคะ ในส่วนของกิจกรรมทางกายนะคะขอเชิญชวนนะคะทุกๆท่านเลยนะคะให้มาขึ้นเขาเหมนนะคะ ฝากทุกๆท่านแล้วก็ฝากต่อๆบอกต่อๆกันด้วยนะคะว่าที่นี่เขาเหมนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ป่าใต้มันก็จะออกทรงชื้นๆแบบนี้ครับ แต่ว่าไม่มีทาก ดีนิดนึงไม่มีทาก แต่ข้างบนก็รู้อยู่แล้วว่าข้างบนมันกางยากครับ กางเต็นท์ไม่ได้ กางได้แต่ไปส่วนใหญ่
ใครนะครับที่แบบชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบแนวเดินป่าชอบแบบผจญภัยแล้วก็รักธรรมชาตินะครับก็แนะนำเขาเหมนนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับก็เส้นทางเดินอาจจะชันนิดนึงแต่ไปเรื่อยๆได้ครับแล้วก็ถ้าวิวเปิดข้างบนก็สวยมากแล้วก็ระหว่างทางก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็ด้านบนมีแหล่งน้ำแบบอุดมสมบูรณ์เลยครับคิดว่าหลายๆคนที่ชอบการผจญภัยน่าจะรักในป่าแห่งนี้ครับ
คนไม่เคยเดินเนี่ยหากระเป๋าดีๆ เพราะกระเป๋าดีๆจะช่วยให้ไม่เจ็บหลังและเดินได้ง่ายขึ้นอย่างส่วนรองเท้าผ้าใบก็ได้
ท่านที่จะขึ้นไปนะครับขึ้นบนยอดเขาเหมนท่าน ขึ้นไปมีข้อห้ามข้อปฏิบัติอยู่คือห้ามเก็บ พันไม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างบนมานะครับมันกลับมาได้แค่ขยะอย่างเดียวนะครับ จะเก็บได้เฉพาะภาพถ่ายอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นทางอุทยานก็มีมาตรการอยู่ในการควบคุมนะครับห้ามนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยู่ข้างบนห้ามทำลาย ไม้พืชผลทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับห้ามมันทำเป็นฟืนเป็นอะไรแล้วก็ยกเว้นว่ามันผุพังไปแล้ว
ถือว่าสำเร็จภารกิจนะครับสำหรับการขึ้นเขาเหมนในครั้งนี้นะครับ ภารกิจแรกก็คือ เอาป้ายนะครับ ยอดเขาเหมน และก็ป้ายจุด สูงสุด 1,307 เมตร จากระดับน้ำทะเลขึ้นไปเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากป้ายเก่าเนี่ยใช้มานานแล้วแล้วก็ผุพังไปตาม กาลเวลานะครับ ก็พาป้ายขึ้นไปเปลี่ยน แล้วก็พาท่านเจ้าวาดวัดหนองดีนะครับนิมนต์ท่านไปทำพิธีนะครับ วางป้ายบนยอดเขาเหมนนะครับ ภารกิจที่ 2 ก็คือกิจกรรมจิตอาสานะครับ ทีมงานที่ขึ้นไปด้วยกันประมาณ 20 กว่าคนเนี่ยก็ช่วยกันเก็บขยะ ลงมาจากยอดเขาเหมนนะครับ ขยะที่เก็บมาเนี่ยนอกจากเป็นขยะที่พวกเรา พาขึ้นไปเองแล้วเนี่ยก็เป็นขยะของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆนะครับที่ ขึ้นไปเที่ยวแล้วก็เผลอทิ้งวางไว้นะครับ เราก็เก็บกลับลงมาด้วย ภารกิจที่ 3 ที่สำคัญมากอีกภารกิจหนึ่งก็คือ พาสื่อนะครับพาน้องๆทีมงานสื่อเนี่ยขึ้นไปเก็บภาพเก็บบรรยากาศ เก็บมุมสวยๆบนยอดเขาเหมนเพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความตั้งใจของพวกเราทีมงานที่ขึ้นไปทั้งหมดทุกคนนะครับ เรารู้อยู่ก่อนแล้วว่าครั้งนี้ขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์นักเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงฝนตกนะครับฝนตก แต่ก็จำเป็นต้องขึ้นไปในช่วงนี้ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าฝนตกหนักกว่านี้เนี่ยการขึ้นไปบนยอดเขาเหมนก็จะยากขึ้นนะครับ ภาพที่เก็บได้ก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยบนยอดเขาเหมนเนี่ยท้องฟ้าไม่เปิดเลยนะครับ เราไม่ได้เก็บตอน พระอาทิตย์ตกดิน เราไม่ได้เก็บตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งดูแลเขาเหมนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทีมงานนะครับทุกๆคนทั้งหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอนาบอนแล้วก็ทีมงานที่ร่วมเดินทางด้วยนะครับจากต่างอำเภอรวมถึงขอบคุณน้องๆด้วยนะครับน้องโทนน้องซัน น้องบูม น้องควีนนะครับทีมสื่อที่มาช่วยกันเก็บภาพมาช่วยกันคิดคอนเทนต์มาช่วยกัน หามุมมองที่สวยๆเพื่อนำเสนอ ให้ทุกคนที่ติดตามสื่อที่เราผลิตออกมาเนี่ย ได้เห็นภาพที่สวยงามที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาแล้วก็ตั้งใจจะขึ้นบนยอดเขาเหมนนะครับ ท่านเช็คร่างกายของท่านนิดหนึ่งนะครับผมเอาง่ายๆนะครับถ้าท่านสามารถวิ่ง5 กิโลเมตรได้โดยไม่ต้องหยุดเนี่ยท่านขึ้นยอดเขาเหมนได้แน่นอน นะครับสิ่งที่สองที่ต้องตรวจเช็คก็คือสภาพอากาศนะครับดูว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยท่านมาเลย นะครับ เรื่องที่สามก็คือถ้ามาแล้วเนี่ย ตั้งใจจะค้างคืนหรือว่าจะไปทำอาหารกินกันข้างบนหรือว่าจะไปแคมปิ้งเนี่ยถ้าท่าน แบกไปเองไม่ไหวนะครับที่นี่มีลูกหาบรับจ้าง นะครับกิโลกรัมละ100 บาทท่านจ้างได้เลยครับไม่แพงเลยสำหรับการจ้างลูกหาบขึ้นไปกิโลกรัมละ100 บาทเนี่ยอย่างน้อยๆคนในพื้นที่นะครับ เขาก็จะได้มีรายได้แล้วก็เขาก็จะได้ช่วยเจ้าหน้าที่ของอุทยานในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อเขาได้รับประโยชน์ท่านเขาได้กินได้ใช้กับเขาเหมนเนี่ยเขาจะช่วยดูแลรักษา อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ต้อง บอกไว้ก่อนก็คือ การขึ้นรถมาจากคลองจังนะครับหรือว่าอำเภอนาบอนมาเขาเหมนเนี่ยควรจะใช้รถ โฟร์วีลนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับถ้าท่าน มารถเก๋งหรือท่านไม่เคย ขับขึ้นมาเนี่ย แนะนำว่าอย่าขับขึ้นดีกว่าแล้วก็จ้าง รถในพื้นที่ดีกว่านะครับติดต่อทางอุทยานก็ได้ติดต่อผู้ใหญ่เดีย นะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ติดต่อผู้ใหญ่จุ๊บหรือติดต่อผ่านมาทางผมก็ได้นะครับผมจะประสานให้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คนในพื้นที่ มีรายได้จากการท่องเที่ยวเขาเหมน นะครับของที่จะเตรียมขึ้นไปข้างบนไม่ว่าจะค้างคืนหรือว่า อาจจะไปเช้าเย็นกลับนะครับเอาไปเฉพาะที่จำเป็น นะครับน้ำก็พาไปพอควรถ้าไป เช้าเย็นกลับเนี่ยคนหนึ่งสัก3กระป๋อง3กระป๋องเล็กนะครับก็อยู่นะครับแต่ถ้า ไปนอนค้างคืนเนี่ยก็ต้องสักคนหนึ่งสัก 4-5 ลิตรนะครับถ้าท่านแบกไม่ไหวท่านจ้างลูกหาบเลย นะครับแล้วก็หวังว่า เขาเหมน นะครับจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกที่หนึ่ง ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและของภาคใต้
เสร็จสิ้นภารกิจพิชิตยอดเขาเหมน บนเส้นทางธรรมชาติที่น่าศึกษาเรียนรู้ ทั้งเป็นเส้นทางเดินป่าเดินเขาในฝันของใครหลายๆคน หลังความตั้งใจสำเร็จ ทุกคนเดินทางกลับมาอย่างสวัสดิภาพ พร้อมสละความเหนื่อยล้าไว้ที่เนิน 499 แล้วนำความภาคภูมิใจในห้วงเวลาอันมีค่ากลับบ้านด้วยรอยยิ้ม